ต่อไปวันนี้เราก็จะสรุปกัน วันนี้ได้อะไรบ้าง หรืออะไรยังไง มีความรู้สึกยังไง มีความคิดเห็นอะไรยังไง
เริ่มจาก
ค่ะ เอายกมือดีกว่าเนาะไม่เอาทุกคน
เชิญ
เข้ากลางได้อีก
เออเอกอะ
เชิญครับ
ก็วันนี้ก็เพื่อนๆก็มาครบทุกคนมีความสามัคคีกันช่วยเหลือกันทำงานดีค่ะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับการดำนา ได้ความเหนื่อยได้ความสนุกแล้วก็ได้ใจเพื่อนๆ
หมดละไม่เคยไม่ได้พูดละ
สรุปก็คือปิดประชุมไหม
เอาคนเดียวหมดแล้วคนเดียวหมดแล้วเลยใคร
มีเสนอเรื่องอะไรไหม
มีเสนอเรื่องอะไรไหมคะ
ไม่เสนอ
พี่อีบอล
ก็
คันมาก
วันนี้ก็ได้รู้ว่า
คันเป็นไง
ว่าคุณพ่อคุณแม่จะส่งเงินมาให้เราเรียนมาได้ขนาดนี้นะครับ ใครที่เป็นใครที่พ่อแม่ทำนาก็น่าจะรู้ก็คงได้รู้วันนี้
ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำนา
วันนี้ทำครั้งแรกครับ
ครับ
ใครไหมมีใครไหม
ครับ
ลื่นขึ้นอีกหน่อยกล้องกันถ่ายคนคือหัวขาดนี่ไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อถ่ายแต่คนพูดเนาะ
ซึ้งแล้ว
เดือดเขาบอกนะ
ถ่ายมันถ่ายสุดหัวพอดีเลย
พี่เกอร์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 
ก็เหนื่อยครับ สนุกดีครับไม่เคยดำนาเหมือนกันวันนี้ครั้งแรกครับ ก็ทำเต็มที่ครับ ทุกคนก็เต็มที่ครับสุดยอดครับ
พี่บ๊อบ
ผมมือให้ตัวเองครับ
พี่อาวุโสเพื่อนพี่อาวุโส
กลุ่มของพวกเรานะครับ
ใบมะยม
ความสามัคคีกันดี มาถึงพี่จะมาไม่พร้อมเพียงกับเพื่อนนะครับ แต่ว่า
พี่สวยพี่สวย
นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่สามัคคีกันครับครับ
เอ๊ตบมือตบมือตบมือ
ยังไงไหมครับกิกกี้รู้สึกยังไง
ไหนค่ะ
อิ่มค่ะ
สนุกค่ะวันนี้
เตะเต็มเตะเต็มที่
อร่อยมาก
ใครโดนกูแล้วเราไม่ได้แกล้งใครอ่ะเตะเต็มที่ค่ะ
ใน
สนุกมากเลยค่ะ
ในฐานะหัวหน้ากลุ่มนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาก่อนเวลาแล้วก็มาพร้อมเพรียงกัน
กระทบยังไงไม่รู้อ่ะกระทบยังไงไม่รู้อ่ะ
ทำงานอย่างเต็มที่วันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับใครที่ไม่เคยทำนาสำหรับลูกชาวนาแล้วก็โอเคค่ะ ธรรมดาชิวๆนี่ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ต่อค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เวลาเดิมครับ
ประมาณให้มาถึงนี่ประมาณให้มันเหลือสัก50เอ้ยให้มันเหลือ
เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งให้มันถึงนี่แล้ว
เที่ยง50ก็ได้เที่ยง40เที่ยง50นี่ให้มันแบบมาก่อนเวลานิด
เล่นกล้องเลยเล่นกล้องเลย
เดี๋ยวกูลงมามึงลงมารอกูล่างด่างเด้อกูมาได้แม่งชี้มึงอยู่ไหนกูอยู่บนห้องเดี๋ยวกูลงไปบักกล้วย
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบาย